ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่องไอซันฟันนี่กับเกม LINE Rangers ด้วยนะครับผมอ่ะก็มาอยู่กันที่หน้าต่าง ไอ ดี หลักอีกเช่นเคยสำหรับคลิปนี้ผมจะมาทำการรีวิวเกียร์ทางด้านของเกียร์แปดดาวแจกฟรีของหูฟังเลียวนานั่นเองซึ่งเป็นเกียร์เจ็ดดาวที่ได้มาจากตารางล็อกอินนั่นเองแล้วก็มีอีกชิ้นหนึ่งนะผมเป็นจากตารางล็อกอินเหมือนกันแต่ตรงนี้จะเป็นล็อกอินประมาณสี่เดือนเลยนะผมหรือว่าล็อกอินหนึ่งร้อยยี่สิบวันนั่นเองสำหรับเกียร์ชิ้นนี้ดียังไงแล้วก็สามารถนำไปติดให้กับเรนเจอร์ตัวไหนได้บ้างเดี๋ยวผมมาอธิบายคร่าวๆให้กับ มือใหม่แล้วก็คนที่เล่นมานานแล้วก็ไม่ค่อยมีเกียร์ใช้หน่อยละกันว่าติดให้กับเรนเจอร์ตัวไหนคุ้มที่สุดแล้วก็ติดให้กับเรนเจอร์ตัวไหนได้บ้างถ้าไม่ติดแบบตรงสายนะผมอะสำหรับเกียร์หูฟังเลี้ยวหนาตรงนี้นะผมค่ามาตรฐานก็เป็นทางด้านของหลบ skill กับต้าน skill อยู่แล้วแต่แค่ขาดแค่ option หนึ่ง option นะผมคือค่าทางด้านของค่าใช้จ่ายในการผลิตแร่นั่นเองก็สำหรับใครที่ใส่ตรงสายก็จะได้ option ที่ครบเครื่องมากๆและอีกทั้งอีกความสามารถหนึ่งที่มากับตัวเกียร์แปดดาวชิ้นนี้เป็นทางด้านของความเร็วในการเคลื่อนที่บวก สี่สิบสอง ซึ่งเกียร์ชิ้นนี้ผมได้ถามเข้าไปในโพสต์แล้วผมว่าเกียร์ชิ้นนี้ใส่กับตัวอะไรดีบางคนก็บอกว่าใส่กับอาเรนเจอร์ตัวบินบ้างบางคนก็บอกว่าลองใส่กับไก่ทองดูบางคนก็ใส่หนอนแสงอะไรทำนองนี้ผมผมก็เลยตัดสินใจว่าลองเอาไปใส่กับไก่ทองดูเพื่อตัวของไก่ทองจะตีแบบแรงขึ้นนิดนึงไหมหรือว่าหลบ skill ต้าน skill ดีขึ้นนิดนึงไหมผมอะสำหรับเกียร์ชิ้นนี้เดี๋ยวผมมาอธิบายคร่าวๆก่อนละกันว่าการได้รับง่ายที่สุดได้รับมาจากอะไรเนื่องจากว่ามือใหม่หลายคนเพิ่งมาเล่นเอาประมาณอ่ะก่อนหน้านี้ประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์นะผมแล้วก็ไม่ค่อยรู้อ่าเรื่องเกียร์พวกนี้สักเท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้ว่า เกียร์เขาไปเอามาจากไหนได้บ้างสำหรับเกียร์ชิ้นนี้ย้ำอีกครั้งว่ามาจากตารางล็อกอินเดือนนี้เท่านั้นไม่มีเดือนอื่นแล้วนะผมเนื่องจากว่าเดือนนี้เป็นเดือนแห่งการแจกนั่นเองแล้วก็ เป็นเดือนที่ผมมองว่าอาแจกค่อนข้างที่เยอะมากๆไม่ว่าจะเป็นตั๋วกาชาหรือว่ารูบี้อะไรต่างๆค่อนข้างที่เยอะสำหรับมือใหม่ที่เล่นอ่ะเพิ่งเริ่มเล่นในเดือนนี้ก็จะได้ทางด้านของเกียร์เจ็ดดาวรวมทั้งหมดนะผมอ่ะก็น่าจะประมาณสามชิ้นรวมกับเกียร์แปดดาวอีกสองชิ้นรวมๆแล้วน่าจะได้เกียร์ประมาณนี้นะผมอ่ะสำหรับมือใหม่ก็ ไว้ประมาณนี้ก่อนละกันส่วนอีกค่าหนึ่งที่เป็นอ่ะค่าเฉพาะของเกียร์แปดดาวเป็นทางด้านของเพิ่มความเร็วในการโจมตี N เปอร์เซ็นต์นะผมสำหรับตรงนี้อ่ะก็ง่ายๆเลยว่าจะเอาไปเพิ่มให้กับค่าสำหรับตัวที่มี skill อ่ะตามค่า skill พัทนั่นเองสำหรับตัวไหนที่ไม่มีค่า skill ตรงนี้ก็ตรงนี้จะไม่ขึ้นนั่นเองอ่ะส่วนตัวผมมองว่า ใช้แค่สี่ค่าตรงนี้ก็ถือว่าเหลือเฟือแล้วสำหรับเกียร์ชิ้นนี้ และถามอีกอย่างหนึ่งว่าถ้าติดไม่ตรงสายล่ะ ติดให้กับเรนเจอร์ตัวไหนได้บ้างสำหรับเกียร์ชิ้นนี้สามารถติดให้กับเรนเจอร์ได้แทบทุกตัวเลยผมอย่างเช่นว่าถ้าเอาไปติดให้กับสายพลังสายพลังก็จะเคลื่อนที่เร็วหลบ skill แล้วก็ต้าน skill ด้วย ซึ่งเป็นอะไรที่ดีมากๆด้วย ถ้าติดให้กับสายไหวพริบล่ะจะมีประโยชน์ไหมก็ไหวพริบก็จะหลบต้านค่อนข้างที่สูงมากกว่าเดิมนั่นเอง หรือใครที่จะเอาไปประยุกต์พลิกแพลงใช้กับตัวบิน หรือตัวกันบินก็ได้เหมือนกันผมเนื่องจากว่าเกียร์ชิ้นนี้มีทางด้านของเคลื่อนที่ต้าน skill หลบ skill นั่นเอง ถ้าใส่กับตัวบินควรใส่ให้กับตัวบินที่เป็นสายว่องไวนะผมอ่ะถ้าติดให้กับสายว่องไวอ่ะถ้าไม่ติดให้กับสายว่องไวจะเป็นอะไรไหมอย่างเช่นเอาไปติดให้กับไอโบบินล่ะได้ไหมถือว่าได้ไหมผมก็มองว่าได้เหมือนกันแต่หลักๆแล้วผมมองว่าถ้าติดให้กับตัวของสายว่องไวเราสามารถเลือก option อีกหนึ่ง option เป็นค่าหลบหลีกได้ หรือใครจะเลือกเป็นค่าเคลื่อนที่อีกก็ได้เนื่องจากว่า เกียร์ชิ้นนี้ถ้าเอาเลือก option เป็นค่าเคลื่อนที่อีกสูงสุดน่าจะได้ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ บวกกันก็ประมาณ เจ็ดสิบสองเปอร์นั่นเอง ซึ่ง เจ็ดสิบสอง เปอร์ถ้าให้เทียบกับเกียร์ยุคก่อนหน้านี้ผมซึ่งผมก็ผ่านมาแล้วแหละสำหรับเกียร์ยุคนั้น เกียร์ยุคนั้นเคลื่อนที่สูงสุดอยู่ที่ เจ็ดสิบแปด เลยนะผมเกือบเกือบแปดสิบ เลย อันนั้นน่าจะใช้ดีกว่านี้มากๆนะผมแต่ก็ตามนั้นเลยเกียร์ชิ้นนี้ก็ถือว่าเป็นเกียร์ที่สามารถประยุกต์พลิกแพลงได้กับเรนเจอร์ทุกตัวเลย ดีกว่าทางด้านของแหวนเลี้ยวหนาดมากๆนะผมสำหรับเกียร์ชิ้นนี้ สำหรับผมนะผมผมส่วนตัวผมตีได้กับตัวของไกลทอง แล้วก็ตัวของอ่าบาวตัวนี้แล้ว แล้วก็ลองทดสอบเล่น พี วี พี ดูแล้วอ่ะรู้ผลคร่าวๆว่าเรนเจอร์ตัวนี้ตีแบบอ่ะก็เหมือนปกติเลยนะผมไม่มีอะไรแปลกต่างจากเดิมเนื่องจากว่าเกียร์ชิ้นนี้ก็เหมือนกับเกียร์เจ็ดดาวทั่วไปเลย เพราะว่าถ้าเราไม่มีค่า skill พัดก็ไม่ส่งผลอะไรใดๆทั้งสิ้นนะผมอ่ะส่วนตัวผมมองว่าการทำเกียร์แจกแล้วก็มีค่าแบบนี้ ถือว่าโอเคมากๆเลยนะผมอ่ะสำหรับอ่ะตรงนี้มาขออธิบายเพิ่มเติมแล้วกัน ก็ตรงนี้นะผมอ่ะใครที่มีขนนกเหลือๆหรือว่าใครที่มีขนนกพอประมาณ ผมแนะนำว่าให้เก็บไว้ก่อน เนื่องจากว่าเกียร์ชิ้นนี้ไม่ควรค่าแก่การอัปเกรดนั่นเองอ่ะสำหรับมือใหม่ก็ขอเตือนไว้ก่อนว่าขนนกฟีนิกซ์ตรงนี้ณปัจจุบันนี้ยังหายากอยู่นะผมเอาง่ายๆคือหนึ่งเดือน น่าจะได้สูงสุดประมาณแค่สามสิบขนนั่นเองผมก็เลยไม่อยากให้เอามาตีบวกเกียร์ชิ้นนี้ อยากให้ไปตีบวกทางด้านของเกียร์ทางด้านของรอบนี้ที่เป็นดาบมากกว่านะผมอันนั้นจะคุ้มค่ามากๆ เดี๋ยวลองไปรีวิวกันที่ด่าน stage หลักกันเลยนะผมว่าการติดเกียร์ชิ้นนี้ให้กับตัวของบาวไกลทอง มีข้อดีข้อเสียยังไงกันบ้าง เดี๋ยวเราไปทดสอบอ่ะตามจริงกันเลยนะผมว่าเป็นมายังไงอ่ะก็ด่านที่ผมจะรีวิวก็เป็นด่านที่สามร้อยเก้าสิบหกนั่นเอง เป็นด่านขาประจำของผมเลยนะผมสำหรับด่านนี้ ก็เรามาดูกันเลยนะผมว่าเป็นไงกันบ้างสำหรับตัวของไก่ทองนี่เคลื่อนที่ก็จะเร็วขึ้นประมาณนึง แล้วก็ buff ของตัวนี้ก็มี buff เคลื่อนที่อยู่แล้วนะผมก็ถือว่าโอเคมากๆสำหรับการ buff เคลื่อนที่ของเรนเจอร์ตัวนี้ ผมมองว่าก็โอเคอยู่แล้วผมแล้วก็เรนเจอร์ตัวนี้ถือว่าตีไกลมากๆด้วย เกียร์ที่ผมติดให้ก็จะเน้นไปทางคลิกมากกว่านะผมแล้วก็ มีแผนว่าผมจะอัพเรนเจอร์ตัวนี้เป็นเก้าดาวเพื่อลุ้นรับความสามารถทางด้านของเจาะเกราะอาสายพลังแบบอาธาตุแสงพวกนั้นผมผมอยากได้มากๆตรงนั้นอ่ะก็ตามนี้เลยนะผมติดเกียร์ให้ damage ก็ ก็หนักอยู่นะผมสำหรับเรนเจอร์ตัวนี้มันหนักอยู่แล้วนะผมแล้วก็ได้ทางด้านของเกียร์แปดดาวมาก็จะทำให้เรนเจอร์ตัวนี้ยืนได้นานมากกว่าเดิมทีแรกผมติดเกียร์ตัวนี้เป็นทางด้านของกระดิ่งนั่นเองซึ่ง ที่ผมติดให้ก็เนื่องจากว่าผมต้องการอัตราการใช้ skill นะผมแต่ผมดูคร่าวๆแล้วว่าเรนเจอร์ตัวนี้ถึงไม่มีออก skill ผมรู้สึกคร่าวๆว่ามันออก skill ดีมากๆผมผมก็เลยเลือกที่จะไม่ติดเกียร์ออก skill ให้แล้ว P อ่า พี วี พี เป็นมายังไงบ้างแล้วก็เป็นยังไงบ้างผมอ่ะเดี๋ยวมาดูกันที่เกมตั้งรับกันก่อนว่าตัวของบาวไก่ทองผมจะสามารถแบบอ่ะยิงฝ่ายตรงข้ามได้ไหมเนื่องจากว่า เกียร์ที่ผมติดให้ก็ประมาณนึงเหมือนกันผมแล้วผมก็รู้สึกว่าตัวของนี่อ่ะก็ออกมาสองตัวแล้วผมเดี๋ยวเรามาดู damage กันคร่าวๆก่อนเพราะว่า damage ตัวนี้สังเกตได้ง่ายๆเลยผมก็จะเป็นคล้ายๆกับอ่ะเหมือนก้อนอะไรสักอย่างหนึ่งโยนเข้ามาผมก็เลยทำให้สังเกตง่ายขึ้นนิดนึงอ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันส่วนการเจาะเกราะสายพลังตรงนี้ยังไม่มีค่า option ที่ผมรีล่างเก้าดาวมาเลยผมก็อาจจะตีเบากว่าตัวของหนอนแสงนิดนึงแต่ตัวของหนอนแสงมันมีค่าเจาะสายพลังอยู่แล้วผมมันก็เลยค่อนข้างที่ตีหนักมากๆนี่ damage ก็ผมก็มองว่าใช้ได้อยู่นะผมสำหรับเกียร์ชิ้นนี้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเกียร์ชิ้นนี้นะผมอ่ะผมมองว่ามือใหม่ที่ไม่มีเกียร์หรือว่าคนที่เล่นมาระยะหนึ่งที่เกลือหนักๆนะผมอ่ะเป็นเกียร์ที่ผมมองว่าดีมากๆเลยสำหรับใครที่แบบอ่ะยังลังเลอยู่ว่าเกียร์ชิ้นนี้จะติดให้กับตัวไหนดีผมแนะนำว่าเลือกติดให้กับเรนเจอร์ที่ดีที่สุดก่อนส่วนเกียร์ที่แบบ ถ้าเราเปิดได้เกียร์ดีๆทีหลังเราค่อยมาสลับแล้วก็เอาไปเปลี่ยนใส่ให้กับอีกตัวหนึ่งก็ได้นะผมอ่ะทีมนี้คร่าวๆแล้วผมน่าจะแพ้ตัวบินฝั่งตรงข้ามเนื่องจากว่า ทีมป้องกันผมไม่ใช้ตัวกันบินนั่นเองอีกทางเลือกนึงอ่ะหลายคนก็บอกว่าไปใส่ตัวกันบินให้ก็ได้นะผมแต่ส่วนตัวผมไม่ได้ใส่นะผมเนื่องจากว่าตัวกันบินผมไม่ได้ใช้ในทีมป้องกันนั่นเองอ่ะเดี๋ยวเรามาดูเกมอ่ะโจมตีกันบ้างผมว่าเป็นไงอ่ะผมขอไม่เลือกทีมคนไทยแล้วกันเดี๋ยวจะมีอะไรอีกนะผมอ่ะก็ดูทีมต่างชาติละกันที่ผมไปตีนะผมอ่ะก็ผมก็ได้ทำการติดเกียร์ไปแล้วแหละสำหรับตานี้ก็เดี๋ยวมาดูกันคร่าวๆว่า damage จะเป็นยังไงนี่โยนหอกมาแล้วผมจะเน้นตัวนี้เป็นการตีธรรมดานะผมนี่การตีธรรมดาก็จะติด cri หนักมากๆบวกกับตัวของแอมิเลียกับตัวของท่านไอนะผมก็เลยตี cri หนักมากกว่าเดิมเนื่องจากว่าใส่ค่าแฝงทั้งสองตัวนั่นเองอ่ะฝ่ายตรงข้ามก็ใช้ตัวบินเหมือนกันผมอ่ะสำหรับเกียร์ชิ้นนี้ถ้าอ่ะถ้าใครอยากให้ผมลองเอาไปติดเกียร์ให้กับตัวบินดูก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกผมได้นะผมว่าอ่ะลองติดเกียร์ตัวไหนได้บ้างหรือว่าติดให้กับตัวอะไรที่แบบชื่นชอบเป็นการส่วนตัวไหมอันนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกผมได้เลยนะผมอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ดูประมาณนี้ก่อนละกันว่าเกียร์ชิ้นนี้ก็ถือว่าเป็นเกียร์ที่ดีมากๆแล้วก็ตัวของบาวไกทองก็จะเห็นได้ว่ายืนได้นานมากกว่าเดิมนะผมอ่ะก่อนหน้านี้ผมติดเป็นเกียร์กระดิ่งผมรู้สึกว่าเรนเจอร์ตัวนี้ ค่อนข้างที่เปราะบางมากๆผมแล้วก็ค่อนข้างที่ตายง่ายมากๆด้วยเดี๋ยวลองมาทดสอบกันหน่อยนะผมก็จะทดสอบกับทีม ไอ ดี รองของผมนั่นเองก็น่าจะเป็น ไอ ดี รองๆของผมแถวๆนี้แหละ ไอ ดี เอลซ่าของผมทีมป้องกันน่าจะใส่ตัวอ่ะครบค่ะอ่ะครบทางนะผมผมก็เลยจะโยกไปตีอ่ะ ไอ ดี ที่ไม่ค่อยมีเรนเจอร์พร้อมละกัน เดี๋ยวผมจะหา ไอ ดี ลองๆผมนะผมที่เรนเจอร์มีสายพลังเยอะๆผมจะลองทดสอบดูว่าจะเป็นยังไงกันบ้างอ่ะ ไอ ดี ที่ผมจะทดสอบ ไอ ดี แรกก็น่าจะต้องเป็น ไอ ดี ของอดัมนั่นเองเนื่องจากว่า ไอ ดี นี้ผมใช้ตัวชนถึงสองตัวผมใช้ทางด้านของโอลิเวอร์กับตัวของอดัมนั่นเองผมเดี๋ยวผมจะมาทดสอบให้ดูแล้วกันว่าเป็นยังไงกันบ้างอ่ะทีมที่ผมจะใช้ก็เป็นทีมที่หนึ่งเดี๋ยวผมขอเอาตัวชนไปเพิ่มให้หน่อยละกันเนื่องจากว่าเรนเจอร์ตัวนี้ค่อนข้างที่เปราะบางมากๆครับผมอ่ะงั้นก็เอาอ่ะพวกหนึ่งดาวมาใส่ก็ได้ครับผมอ่ะเรนเจอร์หนึ่งดาวผมก็ยังเหลืออยู่เอาเกรนละกันผมอ่ะก็ตามนี้ละกันเดี๋ยวเรามาทดสอบกันว่าตัวของบาวไกทองหรือว่าอาบาวพานจระเข้ตัวนี้จะสามารถเจาะสายพลังได้ดีสักแค่ไหนกันผมทั้งทั้งที่ไม่มีความสามารถเก้าดาวที่เป็นทางด้านของอ่าเจาะธาตุแสงตรงนั้นผมผมก็อยากได้เหมือนกันสำหรับค่าตรงนั้นผมเห็นอ่าหลายคนรีวิวผมค่าตรงนั้นค่อนข้างที่แบบเจาะแรงมากๆอ่ะเดี๋ยวผมก็มาปล่อยให้ดูแล้วกันว่าเป็นยังไงกันบ้าง สำหรับทีมอ่ะ ไอ ดี ลองๆผมไม่ใช่ว่าไก่กาผมนี่ก็โอ้โหตัวของน้องเขาก็ค่อนข้างที่เปราะบางเหมือนกันสำหรับตัวของไก่ทองก็มาดูกันว่าตีคลีหนักขนาดไหนโอ้โหตายหมดเลยผมตอนนี้ก็สำหรับการตีคีก็ไม่เห็นผลชัดเลยผม ไอ ดี ลองผมเกมตั้งรับค่อนข้างที่ดุอ่าดุมากๆตอนที่ผมเล่นเองไม่ถึงขนาดนี้ผมนี่โอ้โห ตามนั้นเลยผมอ่ะก็ทดสอบ ไอ ดี ลองก็ โดน ไอ ดี ลองเก็บเรียบเลยผมอ่ะก็ไว้ประมาณนี้ละกันสำหรับการรีวิวเกียร์ฐานะของเกียร์แปดดาวที่เป็นเกียร์แจกฟรีนั่นเอง ถ้าผมเปิดได้เกียร์ในรอบนี้เดี๋ยวผมมารีวิวอีกทีผมว่าเกียร์ชิ้นใหม่เป็นยังไงกันบ้างแต่ตอนนี้ผมยังเปิดไม่ได้เลยผมก็น่าจะต้องเปิดแบบจริงๆจังๆแล้วแหละรอบนี้ สำหรับตัวนี้นะผมอ่ะมันมีการลดการต้านพลังป้องกันของสายพลังนั่นเองถึงแม้ว่า skill ตรงนี้ไม่ใช่เจาะสายพลังแบบจริงๆจังๆนะผมแต่ค่าตรงนี้มันเอาไว้หักล้างเป็นอ่าลดพลังป้องกันส่วนนี้นะผมอ่ะเนื่องจากว่าค่าพลังป้องกันยุคสมัยนี้ไม่ค่อยมีเยอะแล้วก็เป็นค่าที่น้อยมากๆถ้าเราสามารถเจาะพลังป้องกันได้พลังชีวิตถึงจะร้อยล้านก็โดนตีทีสองตีตายได้เหมือนกันนะผมอ่ะก็ไว้ประมาณนี้กันสำหรับคลิปนี้ก็สำหรับใครที่อยากให้ผมเอาเกียร์แปดดาวไปติดให้กับเรนเจอร์ตัวไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์มาได้ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะผมอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดข่าวสารคลิปใหม่ๆจากช่องไอซันฟันนี่ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ